ดา น้องมาดา เข้ามาเข้ามาฝนมันตก เข้ามาเร็วๆ เร็วๆเร็วๆ เข้ามาฝนมันตก ปู่สิตีเด้ เข้ามาแม่ เข้ามาฝนมันตกนะ พุ่นน่ะฝนมันตก เข้ามา เข้ามาปั่นเพีย ข้างในเพีย ฝนมันตก เสีย เอาเสียตีก่อนนะฮะเอาเสียตีมาดาก่อนนะ <laughs> เข้ามาพี่ ปั่นมาพี่ จักรยานไผเนี่ย ของใคร น้องมาดา
บ่เห็น
ฝากกดติดตามช่องไหนนะ ฮะ มาดา
ติดตาม
ฝากกดติดตามช่องไหนนะ
ก็ ต้องบิงไบด้วยนะ
เอา ช่องเจ้าของเดี๋ยวคือว่าฝากกดติดตามเนี่ย
บอก
เอา
อยากบิงไบดา
<laughs> อย่ามิงบิงใบได้แต่ ฝากกดติดตามให้น้องมาดาด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝากกดไลค์ด้วย
ฝากกดติดตามให้บิงไบด้วย
เข้ามาพี่ ยกล้อยกล้อ ป้าดยกล้อก็เปลี่ยน
มันบนนิ่งเลย
อะไรนะ
มันนิ่งอะ
อหย่างมันนิ่ง
นิ่ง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 แบบนี้
วันนี้วันอะไร
อุ้ยอุ้ย
วันจันทร์นี่ เอาสิไปไหน
นี่ไปแล้ว
เข้ามาพี่ ฝนมันตก อย่าขี่ลงไปเด้ เข้ามา เข้ามา พอปิดคลิปก่อนเด้อ ไปก่อน